ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เสียงปืนที่หลายคนภาวนาว่าจะได้ไม่ยินอีก มันกลับมาดังขึ้นอีกครั้งที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
ครับ กลับมาอีกแล้ว
คราวนี้เปรี้ยงปร้างขึ้นมาที่แนวป่าแถบภูผาเหล็กจังหวัดศรีสะเกษเลยค่ะ พื้นที่ที่ดูเหมือนจะสงบมานาน
อืม
แต่ตอนนี้กลับมาร้อนระอุขึ้นมาอย่างฉับพลันเลย คำถามก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะทำไมแผลเก่าที่เหมือนจะหายดีแล้ว ถึงกลับมาอักเสบได้อีก
ครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลจากรายงานหลายชิ้นที่ได้มา เพื่อจะปะติดปะต่อภาพทั้งหมด ตั้งแต่เสียงปืนนัดแรก ไปจนถึงความตึงเครียดที่กำลังแผ่ขยายออกไปในตอนนี้เลยค่ะ
เป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลมากครับ เพราะว่าความขัดแย้งชายแดนเนี่ย มันเหมือนเอ่อไฟใต้เถ้าถ่านนะครับ ต่อให้ข้างบนมันจะดูเย็นสนิท แต่ข้างล่างมันยังมีความร้อนซ่อนอยู่เสมอ
อืม
การจะทำความเข้าใจว่าทำไมจู่ๆไฟถึงลุกพรึบขึ้นมาอีกครั้ง เราต้องมองให้ลึกกว่าแค่ว่าใครยิงใครก่อน แต่ต้องไปดูโครงสร้างของเชื้อไฟที่มันสะสมกันมานานหลายสิบปีด้วยครับ
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ เสียงปืนนัดแรกเนี่ย ข้อมูลส่วนใหญ่ที่เรามีค่อนข้างตรงกันว่าเริ่มขึ้นในช่วงเช้ามืด
ครับ
แต่ที่อ่านแล้วยังสับสนอยู่เลยก็คือ เขาบอกว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นคนเปิดฉากยิงเข้ามาก่อน แต่ก็มีอีกแหล่งข่าวบอกว่ามันอาจจะซับซ้อนกว่านั้น
อ๋อครับ
อาจจะเป็นการยิงตอบโต้การลาดตระเวนที่ล้ำเข้ามาในพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างก็อ้างสิทธิ์
ครับ
ตกลงแล้วเราพอจะปะติดปะต่อภาพวินาทีแรกได้ชัดเจนแค่ไหนคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ เพราะนี่คือสิ่งที่เรียกว่าหมอกควันอย่างสงครามในระดับเล็ก ๆ เลย
อืม
ในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดแล้วก็ต่างฝ่ายต่างระแวงกันสุดขีดเนี่ย การจะหาว่าใครคือคนผิดคนแรก มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ
จริงด้วยค่ะ
แต่สิ่งที่รายงานยืนยันตรงกันก็คือ เกิดการปะทะขึ้นจริง และไม่ใช่แค่การยิงปืนเล็กยาวขู่กันไปมา แต่มีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดยิงข้ามมาด้วย
โห
ซึ่งนั่นคือการยกระดับความรุนแรงที่ชัดเจนมาก ทำให้ฝ่ายไทยต้องตอบโต้กลับตามหลักสากล หรือที่เรียกว่ากฎการใช้กำลังนั่นแหละครับ Rules of Engagement
ซึ่งไอ้กฎการใช้กำลังเนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็เหมือนดาบสองคมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ยังไงครับ
คือด้านหนึ่งมันก็ป้องกันไม่ให้ทหารเราใช้อารมณ์ตัดสินใจ แต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็เหมือนเป็นการล็อกระบบเข้าสู่โหมดการปะทะโดยอัตโนมัติเลยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการเปลี่ยนสถานะอย่างเป็นทางการเลย จากที่แค่ยืนคุมเชิงกันเฉยๆ
ค่ะ
กลายเป็นสถานะการรบทันที และเมื่อมีการตอบโต้ด้วยอาวุธที่หนักขึ้น ผลลัพธ์ที่ตามมามันก็รุนแรงขึ้นทันทีเลย
อืม ข้อมูลระบุชัดเจนเลยค่ะว่า ในการปะทะระลอกแรกนั้น เรามีทหารบาดเจ็บทันทีสองนาย
โห
พอมีคนเจ็บทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแล้ว บรรยากาศมันไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งแล้ว แต่มันคือการสู้รบที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน
พอมีทหารบาดเจ็บ เรื่องก็คงไม่จบง่ายๆแล้วแน่ๆ แล้วผลกระทบมันลามไปถึงชาวบ้านเร็วแค่ไหนคะ เร็วจนน่าตกใจเลยครับ รายงานหลายชิ้นบรรยายภาพตรงกันว่า แทบจะทันทีที่เสียงปืนใหญ่ดังขึ้น
ค่ะ
เสียงตามสายในหมู่บ้านก็ประกาศให้ชาวบ้านรีบอพยพด่วนเลย มันคือความโกลาหลแบบที่เราเห็นในหนังสงครามเลยครับ ผู้คนวิ่งหนีตายทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง
ในรายงานมีรายละเอียดส่วนนี้ที่น่าสนใจมากค่ะ เขาเล่าจากคำให้การของครูโรงเรียนแห่งหนึ่งบอกว่า ตอนนั้นกำลังจะเริ่มเคารพธงชาติ จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนฟ้าร้อง
อืม
แต่ดังแล้วก็ใกล้กว่ามาก แล้วพื้นก็สั่นสะเทือน เด็กๆก็เริ่มร้องไห้ด้วยความกลัวด้วย
โห นึกภาพตามแล้วหดหู่เลยครับ
ใช่ค่ะ พอตั้งสติได้ก็รู้ว่าเป็นเสียงปืนใหญ่ เลยต้องรีบต้อนเด็กๆทุกคนไปหลบอยู่ใต้อาคารเรียนที่แข็งแรงที่สุด แล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่มารับออกไป เป็นภาพที่สะเทือนใจมากจริง ๆ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นเลยครับว่า ต้นทุนของความขัดแย้ง มันไม่ได้วัดกันแค่จำนวนทหารที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ค่ะ
แต่มันคือบาดแผลทางใจของเด็กๆ ที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ คือชีวิตของชาวบ้านที่ถูกกระชากออกจากความปกติสุขในพริบตาเดียว
อืม
รายงานอีกฉบับหนึ่งเล่าถึงลุงคนหนึ่งที่เป็นชาวสวนผลไม้ เขาบอกว่าเสียดายก็เสียดาย ทุเรียนกำลังจะได้ตัดส่งตลาดอยู่แล้ว
โถ
แต่ชีวิตมันสำคัญกว่า ต้องทิ้งสวน ทิ้งบ้านมาโดยไม่รู้ว่าจะได้กลับไปเมื่อไหร่ หรือกลับไปแล้วจะเหลืออะไรบ้าง
มันไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยแล้วสิคะทีนี้ แต่มันคือการพังทลายของระบบเศรษฐกิจในชุมชนไปเลย
ถูกต้องครับ
ตลาดที่เคยคึกคัก โรงเรียนที่มีเสียงเด็กๆ ถนนที่เคยมีรถวิ่ง ตอนนี้ทุกอย่างมันเงียบสงัดเหมือนเมืองร้างไปเลย
ใช่ครับ มันคือสภาวะอัมพาตทางสังคมและเศรษฐกิจโดยสมบูรณ์เลย ความกลัวมันแช่แข็งทุกอย่าง
ค่ะ
และที่น่ากังวลกว่านั้นคือ ผลกระทบมันไม่ได้จบแค่ในหมู่บ้านที่ติดชายแดน แต่มันลามมาถึงอำเภอใกล้เคียงด้วย
อ๋อเหรอคะ
ครับ โรงพยาบาลต้องเตรียมพร้อมรับผู้บาดเจ็บ ธนาคารเลือดต้องสำรองเลือดเพิ่ม ศูนย์อพยพชั่วคราวถูกตั้งขึ้นมาอย่างเร่งด่วน มันดึงทรัพยากรทุกอย่างไปที่ภาวะฉุกเฉินนี้หมดเลย
นี่คือต้นทุนแฝงที่คนมักจะมองไม่เห็นจริงๆ
ใช่ครับ
ถามไม่ได้จริง ๆ ค่ะว่าทำไมเรื่องเดิมๆแบบนี้มันถึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า
นั่นสิครับ
ทั้งๆที่ไม่กี่ปีมานี้ ความสัมพันธ์ก็ดูเหมือนจะดีขึ้นมาก มีการจับมือ มีการลงนามข้อตกลงต่างๆ แล้วทำไมมันถึงกลับมาจุดเดิมได้อีก
เพราะว่าคือสิ่งที่จับมือกันหรือที่ลงนามในกระดาษอ่ะมันเป็นแค่รักษาอาการที่ปลายเหตุครับ
อืม
แต่ตัวเชื้อโรคที่เป็นต้นตอของปัญหา มันยังไม่เคยถูกกำจัดออกไปเลย
ในรายงานเปรียบเทียบไว้น่าคิดมาก เขาบอกว่าพื้นที่ชายแดนตรงนี้เหมือนคนไข้โรคเรื้อรัง
คนไข้โรคเรื้อรัง
ครับ
ที่อาการอาจจะดูทรงๆไปพักหนึ่ง แต่ถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ต้นตอ วันดีคืนดีมันก็จะกำเริบขึ้นมาอย่างรุนแรงได้เสมอ
แล้วเชื้อโรคที่ว่านี้มันคือเรื่องเดิมๆอย่างเส้นเขตแดนที่ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ
หลักๆ คือเรื่องนั้นเลยครับ แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปในข้อมูลนะ มันซับซ้อนกว่าแค่คำว่าไม่ชัดเจน
ค่ะ
ปัญหามันอยู่ที่การตีความหลักฐานทางประวัติศาสตร์คนละชุดกัน ฝ่ายหนึ่งอาจจะยึดแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำไว้สมัยอาณานิคม อีกฝ่ายอาจจะยึดตามสันปันน้ำ
อ๋อ
ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มันไม่ได้ทับซ้อนกันสนิทร้อยเปอร์เซ็นต์มันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า พื้นที่ทับซ้อนหรือ overlapping area ขึ้นมาหลายจุด ซึ่งภูผาเหล็กก็เป็นหนึ่งในนั้น
แต่ดิฉันก็แอบเห็นข้อโต้แย้งในรายงานเหมือนกันนะคะว่า หรือจริง ๆ แล้วปัญหาเขตแดนมันเป็นแค่ข้ออ้างที่ฟังขึ้นเฉย ๆ หรือเปล่า
อืม ประเด็นน่าสนใจมาก
มันอาจจะมีปัจจัยอื่นซ่อนอยู่เบื้องหลัง เช่น การเมืองภายในของแต่ละประเทศ หรือผลประโยชน์บางอย่างที่ซ่อนอยู่
เป็นประเด็นที่แหลมคมมากครับ และผู้เชี่ยวชาญหลายคนในรายงานก็ชี้ไปในทิศทางนั้นเหมือนกัน เขาตั้งข้อสังเกตว่า ความขัดแย้งชายแดนมักจะปะทุขึ้นในช่วงเวลาที่การเมืองภายในของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลังมีความเปราะบาง
อ๋อ
หรือต้องการเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศ มันเป็นเหมือนการ์ดที่นักการเมืองหรือกองทัพสามารถหยิบขึ้นมาใช้ เพื่อปลุกกระแสชาตินิยมได้เสมอ
เหมือนกับว่าพอมีศัตรูร่วมกันจากภายนอก คนในชาติก็จะลืมเรื่องขัดแย้งกันเองไปชั่วขณะ
ประมาณนั้นเลยครับ และที่น่าตกใจคือข้อมูลระบุว่าเพียงไม่กี่เดือนก่อนเหตุการณ์เนี้ยก็เคยมีการปะทะกันหนักๆมาแล้วรอบหนึ่ง
จริงเหรอคะ
ครับ จนคนต้องอพยพเป็นหมื่น แต่มันไม่ได้เป็นข่าวใหญ่โตมากนัก นั่นแสดงให้เห็นว่าความตึงเครียดมันคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา แค่รอจังหวะที่เหมาะสมในการปะทุขึ้นมาเป็นเรื่องใหญ่
แปลว่าสัญญาสันติภาพที่เคยลงนามกันไป มันอาจจะเป็นแค่เอกสารพักรบสำหรับทหาร
ใช่ครับ
แต่สำหรับชาวบ้านมันเหมือนการกดปุ่ม pause ให้กับความกลัวไม่ใช่การกด stop
ใช่เลย เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ
พอรากของปัญหามันซับซ้อนและยังอยู่ครบแบบนี้ มันก็อดคิดไม่ได้เลยค่ะว่า แล้วตอนนี้ที่หน้างานจริง ๆ สถานการณ์มันจะเปราะบางขนาดไหน
ต้องใช้คำว่า เปราะบางเหมือนเดินบนเส้นด้ายเลยครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ รายงานล่าสุดจากพื้นที่ระบุว่า ทั้งสองฝ่ายเคลื่อนกำลังเสริมเข้าไปประชิดแนวชายแดนแล้ว ไม่ใช่แค่ทหารราบ แต่มีทั้งรถถัง ปืนใหญ่
โห
ถูกส่งเข้าไปตรึงกำลังในระยะที่มองเห็นกันได้ด้วยตาเปล่าเลย มันคือสภาวะจ้องตากันเขม็งที่ไม่มีใครยอมกระพริบตาก่อน
แล้วการตรึงกำลังในลักษณะนี้ ความเสี่ยงที่มันจะบานปลายมันสูงขนาดไหนคะ
สูงมากครับ เพราะในสภาวะแบบนี้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนไม่กี่คนในสนามรบ แค่ทหารฝ่ายหนึ่งขยับปืนผิดจังหวะ หรือมีการเคลื่อนไหวที่ดูน่าสงสัย ก็อาจถูกอีกฝ่ายตีความว่าเป็นการเตรียมจะโจมตี
แล้วก็เปิดฉากยิงเพื่อชิงลงมือก่อน
ถูกต้องครับ มันเป็นสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง และง่ายต่อการเกิดอุบัติเหตุที่นำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบได้
มีผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงให้ความเห็นในรายงานไว้นะคะว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้ไม่ใช่การยิงกัน แต่เป็นความเงียบที่คั่นระหว่างเสียงปืนแต่ละนัด
อืม
เพราะมันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยการคาดเดาและความไม่ไว้วางใจ ซึ่งอาจจะอันตรายกว่าเสียงระเบิดซะอีก
เป็นคำเปรียบเทียบที่คมคายมากครับ เพราะมันสะท้อนว่าตอนนี้กลไกทางการทหารได้เข้ามานำหน้ากลไกทางการทูตไปแล้ว
ค่ะ
คำถามสำคัญที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือ ในขณะที่ทหารกำลังจ้องหน้ากันผ่านลำกล้องปืน นักการทูตของทั้งสองฝ่ายกำลังทำอะไรกันอยู่
นั่นสิคะ
มีการเปิดสายด่วนเพื่อลดความตึงเครียดกันอยู่เบื้องหลังหรือไม่ หรือว่าทุกอย่างถูกปล่อยให้เป็นการตัดสินใจของฝ่ายความมั่นคงไปแล้ว ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลังก็น่าเป็นห่วงมากครับ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร ถ้าให้สรุปภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ หนึ่ง คือ การปะทะครั้งนี้รุนแรงจริงจัง มีการใช้อาวุธหนักและมีทหารเราบาดเจ็บ
ครับ
สอง คือ ผลกระทบมันสาหัสกว่าที่เราเห็นในข่าว ชาวบ้านต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อหนีตาย และชีวิตในพื้นที่ชายแดนหยุดชะงักโดยสิ้นเชิง
อืม
สาม คือรากของปัญหายังคงอยู่ครบ ทั้งเรื่องเขตแดนที่คลุมเครือ และอาจรวมถึงเกมการเมืองภายในที่ใช้ชายแดนเป็นเครื่องมือ
ครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก
และสุดท้าย สี่ คือ สถานการณ์ตอนนี้อยู่ในภาวะตึงเครียดสูงสุด อนาคตไม่แน่นอนอย่างยิ่ง และแขวนอยู่บนเส้นด้ายที่อาจจะขาดผึงลงเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ครับ ภาพรวมเป็นแบบนั้นเลย และข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ มันก็พาเรามาถึงจุดนี้ จุดที่ทุกอย่างหยุดนิ่งและรอคอยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
ค่ะ
แต่สิ่งที่อยากจะทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อก็คือ เบื้องหลังภาพการเผชิญหน้าของทหาร มันมีปัญหาเชิงโครงสร้างที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ นั่นก็คือเรื่องเส้นเขตแดน ที่เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่ถูกฝังไว้ และรอวันให้ใครสักคนมาเหยียบพลาด
ซึ่งก็ถูกเหยียบซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาตลอดหลายสิบปี
ถูกต้องครับ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนให้ขบคิดกันต่อก็คือ นอกจากการหยุดยิงเฉพาะหน้าแล้ว อะไรคือทางออกที่ยั่งยืนจริง ๆ ที่จะปลดชนวนระเบิดเวลาลูกนี้อย่างถาวร
อืม
เราพูดถึงการเจรจา การปักปันเขตแดนกันมาตลอด แต่ดูเหมือนมันจะไม่เคยสำเร็จเลย บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่บนโต๊ะเจรจาของนายพล หรือนักการทูตอย่างเดียวหรือเปล่า
แล้วมันจะอยู่ตรงไหนได้อีกล่ะคะ
สันติภาพที่ยั่งยืนบนพื้นที่ทับซ้อนที่มีประวัติศาสตร์และความภาคภูมิใจของชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง มันอาจจะต้องมีหน้าตาแบบอื่นหรือไม่ เช่น การสร้างพื้นที่เศรษฐกิจร่วมกัน ที่ผลประโยชน์มันใหญ่กว่าการทะเลาะกันเรื่องดินแดนไม่กี่ตารางกิโลเมตร มันเป็นไปได้จริงแค่ไหน อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดต่อครับ